เราระบุเพียงแค่ว่าต้องไม่ต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจน วันนี้เส้นแบ่งความยากจนที่สภาพัฒน์เป็นผู้กำหนด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ร่างพรบฉบับนี้เซ็นชื่อทุกคนนะครับในคณะกรรมาธิการ
อือฮึ ครับ
ลงนามทุกคนนี่คือความสำเร็จก้าวเล็กๆของเรา รายงานฉบับนี้เข้าสู่สภาห้องใหญ่ไม่มีเสียงไม่มีเสียงคัดค้านเลยแม้แต่เสียงเดียวนี่คือความสำเร็จเล็กๆของพวกเราทุกคนช่วยกันปรบมือหน่อยครับ
ครับ อ่า
แว่วๆข่าวมาว่าขึ้นแน่นอน มีข่าวดีกับข่าวร้ายฟังข่าวไหนก่อน
เอาข่าวดีก่อนเอาข่าวดีก่อน
ข่าวดีบอกขึ้นแน่นอนนะขึ้นมาแตะหลักพันแน่นอน
ไอ้ยาไอ้ยา
ฟังข่าวร้ายต่อไหม พูดถึงในเรื่องของสวัสดิการก่อนเลยนะที่เราได้ไปทำงานร่วมกันนะซึ่งซึ่งในคณะกรรมาธิการเนี่ยก็มีสสสิบห้าท่านก็มาจากทุกพรรคการเมืองนะมาจากทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสิ่งหนึ่งที่คณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมทำเนี่ยคือต้องต้องการที่จะผลักดันสวัสดิการต่างๆที่รัฐมีอยู่แล้วแต่มันไปไม่ถึงพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับใครเคยทราบบ้างว่าสูงอายุหกสิบปีขึ้นไปที่จะซ่อมแซมบ้านรัฐมีงบให้หลังละ สี่หมื่น บาทใครเคยทราบบ้าง ใครเคยทราบบ้างผู้พิการสามารถซ่อมแซมบ้านตัวเองได้ทำราวจับเปลี่ยนชักโครกเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่หลังละ สี่หมื่น บาทใครเคยทราบบ้าง ที่ผ่านมาสวัสดิการอาจจะมีอยู่แล้วแต่ไปไม่ถึงพี่น้องประชาชนนี่คือเรื่องที่เราต้องการที่จะผลักดันไปให้ถึง หกสิบ ปีขึ้นไปเวลาเกิดภาวะวิกฤตในชีวิตทำไงครับ กู้ต้นนิ่งดอกลอยดอกร้อยละยี่ร้อยละสิบส่งรายวัน
ครับ
รู้หรือไม่ครับรู้หรือเปล่าครับว่างบประมาณกองทุนผู้สูงอายุสามารถอนุมัติวงเงินไม่เกิน หกหมื่น บาทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผู้พิการต้องการทำอาชีพเพื่อประกอบเลี้ยงตัวเองไม่ต้องเป็นผู้พิการก็ได้นะเป็นผู้ดูแลผู้พิการอยากจะซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญสักเครื่องหนึ่งอยากจะซื้อตู้กดน้ำสักตู้หนึ่งตั้งไว้หน้าบ้านอย่างน้อยๆเป็นรายได้ให้กับเรา
อืม
ผู้พิการมีสิทธิ์กู้ยืม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หนึ่งแสนสองหมื่น บาทไปลงทุนเพื่อเป็นรายได้ให้กับเราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้สี่ซ่อมบ้านสี่หมื่น
ถามว่า ซ่อมบ้าน สี่หมื่น ผู้พิการต่างหาก
กู้ได้หกหมื่นดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ผู้พิการต่างหากผู้สูงอายุต่างหากนี่คือสวัสดิการที่รัฐมีให้ทุกคนอยู่แล้ว ทุกคนที่เป็นประชาชนคนไทยเนี่ยเสียภาษีมาตลอดหกสิบปีพอถึงหกสิบรัฐมีดูแลนอกเหนือจากเบี้ยหกร้อย เจ็ดร้อยเดี๋ยวจะว่ากันทีหลังนี่คือสิ่งที่รัฐดูแลแต่ไปไม่ถึงถามว่าเพราะอะไร
เออ
ที่ผ่านมาในอดีต
มันมีใครที่ทำให้ไปไม่ถึง
วนเวียนอยู่กับบ้านหัวคะแนนซ่อมแล้วซ่อมอีกบ้านคนใกล้ชิดนักการเมืองซ่อมแล้วซ่อมอีกบ้านคนรู้จักคนใน กระทรวงคนในหน่วยงานภาครัฐ
ใช้เส้นใช้เส้น
ทำแล้วทำอีกวนกันแล้ววนกันอีกทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ในแวดวงเหล่านี้ถามว่านี่คือสวัสดิการที่เราต้องการไปให้ถึงทุกคนวันนี้คณะกรรมาธิการเดินทางไปในหลายๆพื้นที่เราเห็นความเหลื่อมล้ำของการของการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐและนี่คือประเด็นหลักที่เราชูโรงว่าวันนี้
อ่า ครับ
นโยบายและสวัสดิการที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเราพยายามที่จะส่งตรงไปให้ถึงพี่น้องประชาชนเปลี่ยนวิธีการใหม่ตัดเรื่องคนค้ำตัดเรื่องคนรับรองตัดเรื่องอะไรออกนี่คือกระบวนการอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่กรรมาธิการหยิบยกขึ้นมาทำแต่เป็นเรื่องใหญ่เพื่อจะส่งต่อสวัสดิการเหล่านี้ให้ถึงมือพี่น้องประชาชนโดยทลายข้อจำกัดต่างๆ
อืม ครับ ตกหล่นนี่สักเยอะไหมฮะคุณคุณกาย
ก่อนหน้านี้ตกหล่นเยอะมากพี่วิโรจน์เงินหกร้อยบาทเชื่อไหมว่าเด็ก คนหนึ่งกว่าจะได้เงินหกร้อยบาทกรอกเอกสารไอ้ช้อหนึ่งช้อสิบเอ็ดแผ่น
กอกสิบเอ็ดแผ่น
กรอกสิบเอ็ดแผ่นกรอกแล้วกรอกอีกยื่นแล้วยื่นอีกกลับไปกลับมากว่าจะได้นู่นสองขวบ เพราะฉะนั้นไอ้รายละเอียดขั้นตอนเหล่านี้เราพยายามทลายลงนี่คือภารกิจหน้าที่ของกรรมาธิการว่าอันไหน
ถ้าไม่มีไม่มีคณะกรรมาธิการนี้
ใช่
ไอ้เงินแบบนี้ที่คนทุกคนจะต้องได้ก็จะได้เฉพาะวงวานของพวกหัวคะแนนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
ใช่ ครับและพยายามหยิบยกขึ้นมาอย่างเงิน สี่หมื่น บาทที่ซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุปีนี้ปีก่อนหน้านั้นจะเป็นหลักพันหลังนะที่ผ่านมาเป็นหลักพันหลังปีนี้ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หลังทั่วประเทศและเรากำลังพยายามผลักดันพูดคุยกับทางรัฐมนตรีถึงแม้จะ
ครับ
คนละพรรคถึงแม้จะฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติเรามีการพูดคุยร่วมกันว่าอันไหนที่เป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนกรรมาธิการยินดีสนับสนุนและผลักดันต่อยอดเพิ่มเติมให้ไปถึงพี่น้องประชาชนอันไหนที่เราหยิบยกมาแล้วเราบอกว่าขั้นตอนมันเยอะเหลือเกินฝ่ายบริหารช่วยลดขั้นตอนหน่อยเถอะจากเจ็ดขั้นตอนเหลือสามขั้นตอนได้ไหมเพื่อจะผลักดันให้พี่น้องประชาชนได้รับสิทธิ์เหล่านั้นได้ง่ายขึ้นเราก็ทำหนังสือถึงรัฐมนตรีเราทำหนังสือถึงกระทรวงนี่คือภารกิจหน้าที่ในการประชุมในแต่ละวันที่เราได้เริ่มต้นดำเนินการไปครับ
เอาละ นี่คือความสำคัญของคุณกายและ and the gang นะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยฮะไอ้เงิน สี่หมื่น เงิน หกหมื่น เงินกู้นะฮะก็จะไปถึงแค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะฮะคิดว่าตำรวจจะมีตั๋วนี่สวัสดิการยังมีตั๋วอีกนะฮะ
และและพอผู้สูงอายุเข้าไม่ถึงสวัสดิการเหล่านี้ก็ไปอยู่ในวังวนของเรียกว่าเงินหมวกกันน็อกกู้ยืมดอกร้อยละยี่ร้อยละสิบก็ทำให้เรียกว่าเป็นปัญหาด้านอื่นๆต่อตามมาอีกทีเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้รัฐมีอยู่แล้วควรที่จะเข้าให้ถึงแค่นั้นเอง
ครับ
นโยบายที่เราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่สมัยที่แล้วตั้งแต่อนาคตใหม่มาก้าวไกลเรื่องอะไรครับที่ชูประเด็นอยู่ ผู้สูงอายุ เท่าไหร่ ถ้าจำไม่ได้ไม่ต้องจ่ายดีกว่ามั้ง <laughs> เอาไหนผู้สูงอายุมีไหมในที่นี้มีไหม
อ่า
โอ้สาวๆทั้งนั้นเลยเนี่ยครับ
เขาไม่กล้ายกคุณแบบ
สาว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 ๆทั้งนั้นเลยใครได้หกร้อยใครได้หกร้อย
คุณ
ใครได้หกร้อยใครได้เจ็ดร้อย ใครได้แปดร้อยใครได้พันหนึ่ง ที่เหลือเตรียมตัวได้ทั้งนั้นแหละไม่ต้องอายนะนโยบายผู้สูงอายุของเราหกสิบปีขึ้นไป สามพัน บาทนี่ถ้าเป็นก้าวไกลเป็นรัฐบาลแต่วันนี้ไม่ได้เป็นรัฐบาลทำอะไรในกรรมาธิการประชุมนัดแรกนะเราหยิบยกเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุสูงอายุหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เลื่อนอายุทีเหมือนได้เลื่อนขั้นเพราะได้อัพเงินเดือนเราไม่เอาอีกแล้วเรากำลังผลักดันนี่คือการประชุมนัดแรกและก็ยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วเป็นการแก้ไขพรบผู้สูงอายุมาตราสิบเอ็ดมาตราเดียวเลยแก้มาตราเดียวและแก้แบบไม่ใส่ตัวเลขไปในพรบด้วย
อ่า
เพราะเราอยากจะหยิบยกว่าไม่ว่าจะมีเงินงบประมาณเท่าไหร่ณวันนี้เราระบุเพียงแค่ว่าต้องไม่ต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจน วันนี้เส้นแบ่งความยากจนที่สภาพัฒน์เป็นผู้กำหนด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท
อืม
ต่ำกว่านี้ยากจนมากเกินกว่านี้ไม่ได้ร่ำรวยนะแต่ยังพอมีพอกินขึ้นมาบ้างเพราะฉะนั้นเราระบุไว้ว่าต้องไม่ต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจนถามว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นพรบฉบับนี้ผ่านได้ สามพัน นะสิแต่เราบอกว่าเนื่องจากเรายังไม่ได้เป็นรัฐบาลสิ่งที่เราทำได้คือให้มติครม.เป็นผู้เคาะเราก็เลยทำมติของคณะกรรมาธิการโดยเพื่อนสสจากทุกพรรคการเมืองนะจากทุกพรรคการเมืองในคณะกรรมาธิการมาทำเรื่องของพี่น้องประชาชนกันว่าไอ้หกร้อย
อืม
เจ็ดร้อย แปดร้อยเนี่ยมันหลายสิบปีแล้วพี่วิโรจน์
อ่า
วันนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วก็เลยนำเรื่องนี้ทำเป็นรายงานที่คณะกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วส่งต่อสภาผู้แทนราษฎรเชื่อไหมครับ ห้าร้อยคนในสภาผู้แทนราษฎรไม่มีเสียงคัดค้านแม้แต่เสียงเดียว
เอาละเอาละอ่า
สนับสนุนแต่ถึงแม้ว่าวันนี้ไปไม่ถึง สามพัน คณะกรรมาธิการเรายื่นต่อคณะรัฐมนตรีไปแล้วขอ หนึ่งพันสองร้อย ถ้วนหน้าก่อนได้ไหม
เอาละเอาละ
ช่วยกันติดตามด้วยช่วยกันติดตามด้วยนี่ผมได้แว่วแว่วข่าวมานะแว่วแว่วข่าวมาว่าขึ้นแน่นอน มีข่าวดีกับข่าวร้ายฟังข่าวไหนก่อน
เอาข่าวดีก่อนเอาข่าวดีก่อน
ข่าวดีบอกขึ้นแน่นอนนะขึ้นมาแตะหลักพันแน่นอน
ไอ้ยาไอ้ยาข่าวร้ายข่าวร้าย
ฟังข่าวร้ายต่อไหม ข่าวร้ายคือเขาบอกให้แค่พันเดียว ยังไม่ให้พันสอง
อ่ะก็ยังดีนะ
ขอต่อรองกันคนละครึ่งทางขอต่อรองกันขึ้นคนละครึ่งทางแบบนี้ยอมไหม ยอม
ยอมยอมก่อนยอมก่อน
รอบนี้รอบนี้ขอพันเดียวก่อนอีกสองพันรอพิธานะรอไหวไหม
ไม่ไม่
เออนี่ถือว่าตกลงร่วมกันนี่คือกลไกของฝ่ายนิติบัญญัติที่เราพยายามขยับขับเคลื่อนถึงแม้จะเป็นก้าวเล็กๆก้าวน้อยๆแต่เราก็สู้เต็มที่ภายใต้ นโยบายภายใต้เรื่องราวต่างๆ
ครับ
ที่เราสู้เรื่องนี้ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่โรจน์
เพราะว่า
เชื่อไหมว่าก่อนการเลือกตั้ง ถ้าปิดชื่อพรรค ทุกคนหาเสียงตอนหาเสียงมีเรื่องเงินสูงอายุหมดทุกพรรคการเมืองใช่ไม่ใช่
ใช
ใช่ไม่ใช่
่
ไปแอบดูโบชัวพรรคอื่นมาบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ดูแล้วรู้ได้ไงเมื่อกี้ ทุกพรรคการเมืองไม่ว่าจะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลบอกว่าจะขึ้นเงินผู้สูงอายุทั้งหมด บางพรรคบอก หกพัน
อ๋ออ๋อ
บางพรรคบอก ห้าพัน
มีสี่พัน
บางพรรคบอก สี่พัน บางพรรคบอกหนึ่งพัน
โอ้โห
ทุกพรรค
เกทับก้าวไกลหมดเก
ทุกพรรคมีขึ้นหมดเพราะฉะนั้นไม่ว่าขึ้นไปเท่าไหร่เราบอกว่าเราเอาตัวเลขไว้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองแต่เราเอาเรื่องขึ้นจากหกร้อย เจ็ดร้อยเป็นภารกิจหลักในรอบนี้และทุกคนก็ช่วยกันผลักดันร่างพรบฉบับนี้เซ็นชื่อทุกคนนะครับในคณะกรรมาธิการ
อือฮึ ครับ
ลงนามทุกคนนี่คือความสำเร็จก้าวเล็กๆของเรารายงานฉบับนี้เข้าสู่สภาห้องใหญ่ไม่มีเสียงไม่มีเสียงคัดค้านเลยแม้แต่เสียงเดียวนี่คือความสำเร็จเล็กๆของพวกเราทุกคนช่วยกันปรบมือหน่อยครับ
ครับ อ่า ก็ปรบมือให้กับทุกพรรคการเมืองด้วยนะครับนะครับนี่ก็คือไฮไลท์นะฮะสวัสดิการนะครับตอนนี้เรากำลังจะขยับไปหลักพันแล้วนะครับ